สวัสดีค่ะ ช่องยานากับตาสอนนะคะ วันนี้จะมานึ่งปูขน ซื้อปูขนมา 4,000 กว่าเหรียญ กินให้หนำไปเลยนี่ ปูขนตัวหนึ่งตก180เหรียญ เหรียญฮ่องกงนะ ข้างล่างยังจะมีอีก ดูสิ ข้างล่างยังมีอีกชั้นหนึ่งนะ 4,000 กว่าเหรียญเลย โอ้โห เยอะเลย เดี๋ยวเขานึ่งสุกแล้วจะถ่ายให้ดูอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ อันนี้คือ เขาเรียกอะไร ชั้นแรกนะ ชั้นแรก ใส่ไว้ในถุงที่เก็บความเย็นละ อันนี้อันที่สองคือชั้นที่สอง โอ้โห เยอะมากเลย กินหมดไหมเนี่ย 4,000 กว่าเหรียญนะเนี่ย กำลังจะล้างปู เยอะเลย เป็นตะกะตักกะตักนะ ล้างให้ก่อนแจกล้างให้สะอาด เขาจะไม่แก้มัดนะ เพราะว่าเดี๋ยว มันกัดมือ ล้างให้สะอาดนะคะ ดีค่ะ นึ่งปูนะคะ นึ่งอะไรนะ นึ่งปูเนาะ นึ่งปูขน ใช้ใบอันนี้นะคะ นึ่ง เวลาต้มน้ำ ทิ้งใบตัวเนี้ยลงไปในน้ำเลย เขาเรียกอะไร จีโชหยิบ ไม่รู้ภาษาไทยเรียกอะไรนะ แล้วก็พอน้ำเดือดก็เอาปูลงไปนึ่งประมาณ 22 นาทีก็เอาขึ้นมากินได้
好耐冇見你啊！
ก่อนจะนึ่งนะคะ ต้องใช้ใบอย่างเนี้ย มันเหมือนกับใบอะไรไม่รู้ที่ก็ใช้แบบ ถ้าเรานึ่งแล้วเนี่ย ใส่ตัวนี้มันจะดับคาว ปูนะคะ กับปูขนมันกลิ่นแรงมากเลยอ่ะ อันนี้ก็เริ่มนึ่งแล้ว อันนี้นึ่งหม้อที่สองแล้วเนี่ย กระทะที่สองแล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวเมีย อันนี้จะเป็นตัวผู้ วันนี้นึ่ง 26 ตัว นึ่งประมาณ 25 นาที นะคะ นึ่งสุกเสร็จแล้วนะคะ สุกแล้ว ปูขนปีละครั้ง เขาบอกว่ากินแล้วแก้หนาว แล้วทำให้ร่างกายอบอุ่นนะคะ จ้า ขอบคุณมากค่ะ